เขากำลังตัดโค่นต้นปาล์มที่หลังบ้านค่ะ แล้วก็ต้นปาล์มนี้เป็นต้นปาล์มน้ำมันที่มีอายุ10กว่าปีแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะตัดโค่นแล้วก็จะปลูกต้นไม้อื่นทดแทนนะคะ ซึ่งนี่รถกำลังขุดอยู่ค่ะ จะเห็นว่า รถกำลังตัดใช้รถแบ็คโฮขุดนะคะ ขุดรากออกแล้วเขาก็สับต้นให้มันละเอียด ให้มัน ชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นมันจะเปื่อยจะย่อยแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยค่ะ แต่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ หัวปาล์มเนี่ยยอดปาล์มเนี่ยค่ะ มันสามารถนำไปแกงนำไปทำอาหารได้เหมือนกับ ยอดมะพร้าวนั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่ามีรอยเขามาตัดนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาจะเอาไปแกง เอาไปดองเหมือนหน่อไม้เหมือนหัวมะพร้าวค่ะ นั่นแหละ รสชาติมันก็จะหวานๆนะคะ โดยเฉพาะผัดพริกแกงนี่อร่อยมากเลยค่ะ แต่มันจะหวานสู้ยอดมะพร้าวไม่ได้ แต่ว่ามันใกล้เคียงกันค่ะ ปัจจุบันเขานิยมนำยอดปาล์มน้ำมันมาทำเป็นอาหารหรือว่ามาวางขายในท้องตลาดเพิ่มมากขึ้นค่ะ